พร้อมด้วยร่างผู้เสียชีวิตหนึ่งคนกลับถึงไทยในค่ำคืนนี้ขณะเดียวกันท่านนายกก็ให้คำขอบคุณนะครับฝากไปถึงทางทีมยูซาไทยแลนด์ที่เข้าช่วยเหลือภารกิจในครั้งนี้เช่นกันครับ วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้รับทราบรายงานการสิ้นสุดภารกิจเข้าร่วมค้นหาผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ประเทศตุรกีของชุดค้นหาและกู้ภัยในเมืองแห่งชาติหรือทีมยูซาไทยแลนด์เช่นเดียวกับทีมกู้ภัยนานาชาติตามการปรับแผนการช่วยเหลือผู้ประสบภัยและจะเดินทางกลับถึงไทยในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ครับ พร้อมแสดงความชื่นชมและขอบคุณทีมยูซาไทยแลนด์ซึ่งประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่ สี่สิบสอง คนและสุนัขกู้ภัยอีกสองตัว ซึ่งเป็นตัวแทนคนไทยในการเข้าร่วมปฏิบัติภารกิจเพื่อมนุษยธรรมอย่างกล้าหาญครับถือเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยและยังเป็นโอกาสที่เจ้าหน้าที่จะได้ถอดบทเรียนการให้ความช่วยเหลือกู้ภัยในเหตุภัยพิบัติขนาดใหญ่เพื่อเป็นองค์ความรู้ด้านการช่วยเหลือในภาวะภัยพิบัติของไทยต่อไปในอนาคตได้ครับ ทั้งนี้ทีมยูซาไทยแลนด์ได้ยุติภารกิจเช่นเดียวกับทีมกู้ภัยจากนานาชาติ
ซาร่ากลับมานะคะ เดี๋ยวซาร่าไปต่อ
เนื่องจากรัฐบาลตุรกีได้ปรับแผนการค้นหาผู้รอดชีวิตไปสู่การให้ความช่วยเหลือผู้รอดชีวิตโดยมีกำหนดเดินทางถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิโดยสายการบินเตอร์กิชแอร์ไลน์เที่ยวบิน ที เค หกสี่ ในเวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีของวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะครับ ขณะที่เที่ยวบินพิเศษเครื่องบินลำเลียงแบบที่ สิบเก้า Airbus สามสี่ศูนย์ ห้าร้อย ของกองทัพอากาศซึ่งออกเดินทางจากท่าอากาศยานทหารสองกองบินหกดอนเมืองเมื่อคืนที่ผ่านมาไปยังสนามบินอังการาสาธารณรัฐตุรกีเพื่อปฏิบัติภารกิจบินนำส่งสิ่งของพระราชทานได้แก่เครื่องปั่นไฟขนาดเล็กซึ่งมีความจำเป็นในสถานการณ์ปัจจุบันถุงนอนกันหนาวที่กันความเย็นได้ถึงอุณหภูมิติดลบ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสเต็นท์นอนขนาดใหญ่สำหรับ ห้าถึงหก คนผ้านวมกันหนาวอาหารแห้งนมและน้ำดื่ม โดยในเที่ยวบินขากลับจะรับคนไทยที่มีความประสงค์จะเดินทางกลับประเทศจำนวน สามสิบแปด คนและลำเลียงร่างผู้เสียชีวิตจำนวนหนึ่งร่างโดยมีกำหนดออกเดินทางจากสนามบินอังการาในวันพฤหัสบดีที่ สิบหก กุมภาพันธ์เวลา เก้านาฬิกาตามเวลาในท้องถิ่นและเดินทางถึงท่าอากาศยานทหารสองกองบินหกดอนเมืองในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทย โดยกองทัพอากาศได้จัดชุดแพทย์จากกรมแพทย์ทหารอากาศและสถาบันเวชศาสตร์การบินกองทัพอากาศร่วมเดินทางไปกับเที่ยวบินนี้ด้วยครับเพื่อดำเนินการตรวจสุขภาพขั้นต้นและเฝ้าระวังสุขภาพระหว่างการเดินทางให้กับคนไทยที่เดินทางมากับเที่ยวบินนี้ พร้อมทั้งจัดหน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมรักษาความปลอดภัยในการปฏิบัติภารกิจด้วย สำหรับเครื่องบินลำเลียงแบบที่ สิบเก้า Airbus สามสี่ศูนย์ ห้าร้อย เป็นเครื่องบินที่สามารถเดินทางระยะไกล สามารถบรรทุกบุคคล อุปกรณ์ และสัมภาระได้จำนวนมาก สามารถแยกพื้นที่หรือว่าโซนนิ่ง ให้กับผู้ประสบภัยและผู้เสียชีวิตได้ รวมทั้งผู้ติดเชื้อโควิด ร่วมเดินทางได้พร้อมกัน อีกทั้งยังง่ายต่อการส่งแผนการบินข้ามเส้นน่านฟ้าหลายประเทศ เนื่องจากมีการจดทะเบียนในรูปแบบอากาศยานพลเรือนครับ
เหตุการณ์แผ่นดินไหวที่สร้างความเสียหายอย่างหนักแก่ตุรกีและซีเรียผ่านมาสิบวันแล้วนะคะคุณผู้ชมก็ยังคงมีเหตุการณ์ที่ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์เกิดขึ้นค่ะล่าสุดเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือได้ทั้งชีวิตมนุษย์และสัตว์นะคะโดยที่ช่วยเหลือมนุษย์จำนวนสี่คนด้วยกันนะคะก็คือเป็นการช่วยเหลือคนในที่ติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังที่ตุรกีค่ะหลังจากที่ติดแบบนั้นไม่มีน้ำไม่มีอาหารเป็นเวลาเกือบสิบวันเต็มนะคะส่วนสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ป้อมปราการอเลปโปที่ซีเรียที่มีอายุเก่าแก่มากกว่า ห้าพัน ปีล่าสุดมีการเปิดเผยภาพว่าได้รับความเสียหายอย่างหนักค่ะ นี่เป็นสภาพป้อมปราการอเลปโปสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลกอยู่ทางตอนเหนือของซีเรียนะคะได้รับความเสียหายอย่างหนักหลังเกิดแผ่นดินไหวมีรอยร้าวโดยรอบป้อมรวมทั้งพื้นที่พิพิธภัณฑ์และผนังภายนอกทีมวิศวกรรัฐบาลซีเรียไปตรวจสอบและประเมินความเสียหายแล้วขณะเดียวกันก็เรียกร้องให้นานาชาติสนับสนุนการซ่อมแซมความเสียหายและช่วยเหลือเรื่องการเสริมแนวป้องกันป้อมโดยป้อมปราการแห่งนี้มีอายุเก่าแก่มากกว่า ห้าพัน ปีนะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของโลกเป็นสัญลักษณ์ของผู้คนในอเลปโปและชาวซีเรียทุกคนชาวเมืองเองคาดหวังว่าป้อมปราการแห่งนี้จะได้รับการบูรณะให้กลับมาเหมือนเดิมโดยเร็วที่สุด ในขณะที่ที่ตุรกีค่ะมีการพบผู้รอดชีวิตที่ติดอยู่ใต้ซากอาคารนานที่สุดมากกว่า สองร้อยยี่สิบแปด ชั่วโมงรวม สี่ คนค่ะคนแรกเป็นผู้ชายนะคะเจ้าหน้าที่ดึงตัวขึ้นมาจากใต้ซากปรักหักพังในเมืองอันตาคยาเขาได้รับบาดเจ็บแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอีกสามคนค่ะเป็นแม่ลูกที่รอดชีวิตนะคะเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือจากจังหวัดหทัยแล้วก็ถูกนำตัวขึ้นจากใต้ซากอาคารส่งโรงพยาบาลทุกคนปลอดภัยค่ะนี่ถือว่าเป็นเหตุการณ์ปาฏิหาริย์เป็นความหวังท่ามกลางปฏิบัติการการช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ทยอยยุติลงนะคะหลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวผ่านไปแล้วสิบวัน ยอดผู้เสียชีวิตรวมในตุรกีและซีเรียนั้นปรับเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า คนโดยอยู่ในตุรกีจำนวน สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบแปด คนและซีเรีย ห้าพันแปดร้อยเอ็ด คน ขณะเดียวกันค่ะอย่างที่เราบอกนะคะคุณผู้ชมทุกชีวิตมีความสำคัญและนี่เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังช่วยเหลือสุนัขจากใต้ซากปรักหักพังในจังหวัดอันชาเคียก็เป็นทีมกู้ภัยนานาชาติค่ะไปพบสุนัขตัวหนึ่งอยู่ใต้ซากอาคารก็เลยทุบกำแพงช่วยเหลือนะคะก่อนที่เจ้าสุนัขตัวนี้ค่ะคลานออกมาได้จากใต้ซากอาคารออกมานี่คืออาการปลอดภัยเลยนะคะเจ้าหน้าที่ก็โห่ร้องยินดีค่ะคือทุกชีวิตมีค่าจริงๆนะคะเนี่ยค่ะเป็นจังหวะที่มันค่อยๆคลานออกมานะคะ ส่วนแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐจะเดินทางเยือนตุรกีในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ไปตรวจเยี่ยมทีมกู้ภัยจากสหรัฐที่ยังคงทำงานช่วยเหลือในพื้นที่ด้านเยนสโตเทนเบิร์กเลขาธิการองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตจะเดินทางไปเยือนตุรกีในวันนี้เพื่อสร้างความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันโดยจะหารือพูดคุยกับประธานาธิบดีตุรกีค่ะเรื่องการเพิ่มความช่วยเหลือจากกรณีเหตุการณ์แผ่นดินไหวนี้
พักสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะพาไปดูภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นในต่างประเทศกันต่อครับเรื่องของพายุที่มีการพัดถล่มทางด้านของนิวซีแลนด์ไปตัวเลขผู้เสียชีวิตก็เพิ่มขึ้นขณะเดียวกันทาจิกิสถานครับเกิดปัญหาใหญ่เพราะว่ามีหิมะถล่มสามครั้งแล้วตัวเลขผู้เสียชีวิตมากถึงสิบคนติดตามรายละเอียดช่วงหน้าครับ
Happier Together สุขกว่าทุกวันด้วยกันกับ True เพราะที่ True รักแบบไหนก็มีความหมาย เติมเต็มความสนุกอบอวลไปด้วยรักกับคอนเทนต์ดังกว่า สองพัน เรื่อง รักพี่น้อง
ไปเทมกะเพราไปเดี๋ยวพี่แกะกุ้งเอง
ไม่ให้แกะแล้วเหรอคะ
อย่าเลยเดี๋ยวมันจะครบสิบนิ้ว
รักแท้ลูกผู้ชาย
วันนี้เปลี่ยนให้ข้าคุ้มกันพวกเจ้าเอง
รักเยียวยาหัวใจ
你这股空气留向了我，我对你好。
รักกันไว้เถอะ
여러분, 저는 언제나 일 등이에요.
รักที่จะปกป้อง
かろうじて東西の緊張は回避できたが、体がもたない。胃が痛い。
ดูได้เลยทั้งแอปเว็บและกล่อง ทรู ไอ ดี ที วี โหลดเลย
วาเลนไทน์นี้จัดเน็ตบ้านแรงๆ ให้คนพิเศษฟินไปด้วยกัน แค่สมัครเน็ตบ้านไฟเบอร์ทรู รับชม True Unlock ที วี ฟรี พิเศษ จิกหมอนไปกับซีรีส์สุดจิ้น จาก วี ที วี วี ไอ พี นาน สิบสอง เดือนฟรี แพ็กเกจความเร็ว หนึ่งพัน ห้าร้อย เมก เริ่มเพียงเดือนละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รักแบบไหนก็มีความหมาย มอบรักให้โดนใจด้วยสิทธิพิเศษจาก True สมัครออนไลน์ สแกน สมัครได้แล้วที่ True Shop เซเว่น อีเลฟเว่น Lotus และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เมื่อเมืองกำลังลุกเป็นไฟ เหล่าอาชญากรออกล่าอย่างโหดเหี้ยมไร้ศีลธรรม ทำให้คนรักของเขานั้นต้องจบชีวิตลง
ที่ผมรู้คือใบหน้า และชื่อของมัน เราได้เจอกันแน่เควิน
มีเพียงความตายเท่านั้นที่จะขจัดความแค้นในใจของเขาได้
อย่างแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกฮาดีแกน แกก็รู้ว่าฉันคือใคร พ่อฉันใหญ่แค่ไหน แกจับฉันไม่ได้หรอกไอ้ตำรวจกิ๊กก๊อก
น้อมชำระแค้นไปกับเขาได้ในเมืองคนตายยาก วันเสาร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ยี่สิบนาฬิกาที่ True Movie Hits True Vision ช่อง หนึ่งสามห้า และ สองสองสี่
ที่สุดความบันเทิงระดับโลกที่นี่ที่เดียว สมัครทางออนไลน์สแกน โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 กด สาม หรือที่ True Shop และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
V-Course แพลตฟอร์มรวมคอร์สเรียนออนไลน์คุณภาพ จัดโปรพิเศษ ฉลองเดือนแห่งความรัก V-Course Love to Learn คอร์สสุด love ลดสุดใจ ลดสูงสุดถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เฉพาะคอร์สที่ร่วมรายการ ราคาสุดคุ้ม เริ่มต้นเพียง สองร้อยเก้าสิบ บาท มาเพิ่มศักยภาพให้ตัวเองและคนที่คุณรัก เลือกเรียนได้จุใจกว่า ห้าสิบ คอร์ส ไม่ว่าจะเรียนออกแบบกราฟิกระดับมือโปร ฝึกเทคนิคทำอินโฟกราฟิกให้ธุรกิจ work พัฒนากลยุทธ์เข้าถึงลูกค้ายุคดิจิทัล เปลี่ยนมือใหม่หัดลงทุนให้เป็นมืออาชีพ เข้าใจ grammar ภาษาอังกฤษพร้อมนำไปใช้ และรู้จริงวิธีดูแลตัวเองให้หุ่นฟิต Love ได้ทุกคอร์สแล้ววันนี้ โปรโมชั่นถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรียนเลยที่ we learn dot world
สนับสนุนโดย อร่อยแบบไทย จัดจ้านในแบบคุณ รอยไทย ใครทำก็อร่อย
กลับมาช่วงนี้เกาะติดภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นในต่างประเทศกันต่อนะครับช่วงนี้สหรัฐเขาเจอกับพายุทรายครับส่วนที่นิวซีแลนด์ยังคงเจอกับผลพวงที่ตามมาจากพายุเกรเบลที่พัดซัดถล่ม
ค่ะ
ตัวเลขของผู้เสียชีวิตล่าสุดกลายเป็นห้าคนและมีผู้สูญหายมากถึง หนึ่งพันสี่ร้อย คนนะครับ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับนี่เป็นภาพมุมสูงของความเสียหายอย่างหนักจากพายุเกเบรียลที่ถล่มนิวซีแลนด์อาคารบ้านเรือนเนี่ยถูกน้ำล้อมรอบทั่วเมืองไวรัวนะครับ รวมไปถึงสะพานขนาดใหญ่ก็พังเสียหายตลอดจนสวนผลไม้เฮลิคอปเตอร์เข้าไปช่วยเหลือในการอพยพประชาชนที่ตกค้างในพื้นที่น้ำท่วมทำให้สะพานถูกตัดขาด รัฐบาลนิวซีแลนด์ยืนยันยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็นห้าคนสูญหายอีก หนึ่งพันสี่ร้อย คนและไร้ที่อยู่อาศัยมากกว่า หนึ่งหมื่น คนครับพร้อมกับมีคำสั่งใหม่อพยพประชาชนเพิ่มขึ้นอีกเมื่อวานนี้ท่ามกลางความกังวลยอดผู้เสียชีวิตอาจจะเพิ่มขึ้นอีกหลังจากมีรายงานว่ากระแสน้ำได้พัดพาคนลอยหายไปเป็นจำนวนมากที่เมืองฮอกส์เบย์นะครับ ล่าสุดทางรัฐบาลออสเตรเลียก็ได้รับคำร้องขอความช่วยเหลือภัยพิบัติน้ำท่วมจากรัฐบาลนิวซีแลนด์พร้อมกับตั้งฝ่ายประสานงานระดับประเทศเพื่อช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว ด้านอุตุนิยมวิท